รายงานผลการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านสำราญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 1โรงเรียนบ้านสำราญยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินสถานศึกษาปลอดภัยทุกท่าน เข้าร่วมรับชมและรับฟังการประเมินสถานศึกษาปลอดภัย หัวข้อในการนำเสนอมีทั้งหมด 12 หัวข้อดังต่อไปนี้ 1. การอบรมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแก่บุคลากรในสถานศึกษา 2. ระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว 3. ระบบป้องกันและระงับอัคคีภัย 4. การฝึกอบรมดับเพลิงขั้นต้นในสถานศึกษา 5. การฝึกซ้อมดับเพลิงและการอพยพหนีไฟในสถานศึกษาประจำปี 6. แผนฉุกเฉินเกี่ยวกับความเสี่ยงของสถานศึกษา 7. การจัดน้ำดื่มที่สะอาดที่ล้างมือที่ถูกสุขลักษณะ 8. มีการจัดเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุหรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษา และวางแผนป้องกันที่เหมาะสม 9. มาตรการดูแลความปลอดภัยด้านการเดินทาง 10. มีการจัดตั้งชมรมชุมนุมเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา 11. กิจกรรมโครงการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา และ 12 ข้อเสนอแนะและปรับปรุงจากปีที่ผ่านมา การอบรมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแก่บุคลากรในสถานศึกษา บุคลากรทุกระดับ เช่น อาจารย์ผู้บริหารลูกจ้าง ได้รับการอบรมให้มีความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษาตามแบบแผนที่กำหนดไว้ มีการอบรมบุคลากรทุกระดับอย่างน้อย80%ของจำนวนบุคลากรทั้งหมด ให้ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัย ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับความปลอดภัย สุขภาพอนามัย สภาพแวดล้อมในการทำงาน และการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน 2. ระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่วหรือการต่อสายดินในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพเหมาะสมและมีความถูกต้องครอบคลุมทั้งหมดในสถานศึกษา โดยทีมช่างผู้ชำนาญการ 3. ระบบป้องกันและระงับอัคคีภัย มีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา เช่น สัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้ ถังดับเพลิง เป็นต้น รวมทั้งการตรวจสอบและการบำรุงรักษาที่ชัดเจน การเก็บวัตถุไวไฟ การกำจัดของเสียติดไฟ ระบบป้องกันฟ้าผ่า เป็นต้น รวมทั้งการตรวจสอบและการบำรุงรักษาระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยอย่างครบถ้วนครอบคลุมทั้งหมดในสถานศึกษา 4. การฝึกอบรมดับเพลิงขั้นต้นในสถานศึกษา มีการฝึกอบรมดับเพลิงขั้นต้นในสถานศึกษา ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลอาจสามารถ และองค์การบริหารส่วนตำบลนาราชควาย จังหวัดนครพนม ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ในการฝึกอบรมดับเพลิงขั้นต้นในสถานศึกษา ให้กับบุคลากรทางการศึกษามีจำนวนอย่างน้อยร้อยละ 40 ขึ้นไปของจำนวนบุคลากรทั้งหมด 5. การฝึกซ้อมดับเพลิงและการอพยพหนีไฟในสถานศึกษาประจำปี มีการฝึกซ้อมดับเพลิงและการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในสถานศึกษาอย่างน้อยปีละ 1 ครั้ง โดยหน่วยงานที่ให้ความร่วมมือในการอบรมครั้งนี้ได้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบลนาราชควาย และองค์การบริหารส่วนตำบลอาจสามารถ ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์มาฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟให้แก่บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนบ้านสำราญให้ได้มีความรู้ที่ถูกวิธีในการรับมือกับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น 6. แผนฉุกเฉินเกี่ยวกับความเสี่ยงของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านสำราญมีแผนฉุกเฉินที่เกี่ยวกับความเสี่ยงของสถานศึกษาได้แก่ แผนเผชิญเหตุความปลอดภัยในสถานศึกษา และแผนเฝ้าระวังและแผนเผชิญเหตุกรณีสถานศึกษาเกิดความรุนแรง สถานศึกษาทุกแห่งจะต้องจัดให้มีการเตรียมความพร้อมการเผชิญเหตุความไม่ปลอดภัยในสถานศึกษา มีการซักซ้อมอย่างเคร่งครัดสม่ำเสมอ หากเกิดกรณีฉุกเฉิน เหตุความไม่ปลอดภัยในสถานศึกษา จะต้องมีความพร้อมในการเผชิญเหตุ เพื่อลดระดับความรุนแรง ระงับเหตุการณ์ความไม่ปลอดภัย หรือแก้ไขปัญหาต่างๆ จึงได้มีมาตรการความปลอดภัยของโรงเรียนบ้านสำราญ โดยเป็นมาตรการความปลอดภัยของบุคคลภายนอกเข้าออกสถานศึกษา มีการปิดประตูรั้วตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 15 น.โดยคุณครูทุกคนมีกล้องวงจรปิดออนไลน์อยู่ในมือถือ มีครูเวรเข้มงวดทั้งตอนเช้า ตอนเที่ยงและเลิกเรียน มีครูประจำชั้นดูแลอย่างใกล้ชิด ไม่ให้บุคคลภายนอกเข้ามาในโรงเรียนก่อนได้รับอนุญาต และอีกหนึ่งมาตรการที่ทางโรงเรียนได้เล็งเห็นความสำคัญ และมีการฝึกซ้อมให้ความรู้แก่นักเรียน นั่นก็คือ วิธีการเอาตัวรอดจากเหตุกราดยิง 7. การจัดน้ำดื่มที่สะอาด ที่ล้างมือที่ถูกสุขลักษณะ โรงเรียนบ้านสำราญมีการจัดน้ำดื่มที่สะอาด ปลอดภัย และเพียงพอต่อความต้องการของนักเรียนโรงเรียนบ้านสำราญ มีอ่างล้างมือที่ถูกสุขลักษณะ และมีจำนวนที่เพียงพอต่อจำนวนนักเรียน 8. มีการจัดเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุหรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษาและวางแผนป้องกันที่เหมาะสม มีการจัดเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุหรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษา และนำไปวางแผนเพื่อป้องกันให้เหมาะสมกับทุกเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นในโรงเรียน 9. มาตรการการดูแลความปลอดภัยด้านการเดินทาง มีมาตรการดูแลความปลอดภัยในการเดินทางของนักเรียนอย่างเคร่งครัด เช่น การจัดระบบจราจร การอบรมเกี่ยวกับการขับขี่อย่างปลอดภัยและสวมหมวกนิรภัย ทั้งนี้ยังมีอาสาสมัครจากบุคลากรภายนอกที่มาดูแลความปลอดภัยด้านหน้าโรงเรียน 10. มีการจัดตั้งชมรมชุมนุมเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการจัดโครงการเพื่อทักษะอาชีพที่เกี่ยวกับการต่อวงจรไฟฟ้าเบื้องต้นให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านสำราญ เพื่อให้นักเรียนได้มีความรู้ที่ถูกต้องและนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกวิธี มีโครงการขับขี่อย่างปลอดภัยสวมหมวกนิรภัย โดยจัดอบรมนักเรียนให้ได้มีความรู้เรื่องการขับขี่รถและการทำใบขับขี่ ทั้งนี้ทางโรงเรียนบ้านสำราญยังมีการนำนักเรียนที่อายุครบ 15 ปีบริบูรณ์เข้ารับการอบรมและทำใบขับขี่อย่างถูกต้อง 11. กิจกรรมโครงการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกให้กับนักเรียน ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาในรูปแบบต่างๆที่เหมาะสมอย่างชัดเจน อาทิเช่น กิจกรรมการทำความสะอาดโรงเรียนให้น่าเรียนน่าอยู่ กิจกรรมเยาวชนจิตอาสาซึ่งร่วมกับหน่วยงานของภาครัฐ กิจกรรมสถานศึกษาสีขาว และกิจกรรมโครงการต่อต้านยาเสพติด 12. ข้อเสนอแนะและปรับปรุงจากปีที่ผ่านมา จากข้อเสนอแนะของปีที่ผ่านมา ทางโรงเรียนบ้านสำราญได้มีการตรวจเช็คถังดับเพลิงอย่างสม่ำเสมอ มีการตรวจสภาพไฟฟ้าภายในโรงเรียนโดยช่างผู้เชี่ยวชาญ